NK Cell Therapy โดยเราสามารถตรวจเพื่อทราบจำนวนคงเหลือ และคุณภาพการทำงานก่อนเริ่มการเพาะเลี้ยงในห้องปฏิบัติการได้ มีขั้นตอนดังนี้ เจาะเลือดจากผู้เข้ารับการรักษา 50-80 มิลลิลิตร คัดแยกและเพาะเลี้ยง NK Cell เพื่อเพิ่มปริมาณและประสิทธิภาพการทำงาน รอระยะเวลาประมาณ 2-3 สัปดาห์ ตรวจสอบและยืนยันคุณภาพ ความปลอดภัยของเซลล์ ฉีด NK Cell กลับสู่ร่างกายเพื่อใช้งานตามปกติ เมื่อ NK Cell ทำงานดีขึ้น ก็จะทำให้ระบบภูมิต้านทานแข็งแรง ทำลายเซลล์ร้ายได้มากขึ้น ประสิทธิภาพการรักษาโรคความเสื่อมและโรคเรื้อรังดีขึ้น ระบบโครงสร้างของร่างกายแข็งแรง สามารถอ่านข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ w9wellness.com หรือติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ Line @W9Wellness